เยี่ยมพี่แปมยังเต็มเลย
เศษทิชชู่ไง
ก็ใช้แล้ว
เลือดออกจริงๆอ่ะ
เลือดชั่ว
เออ
พี่แปมเลือดออก รับปีใหม่
ด้ามล่มกระแทกนิ้ว เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นกระแทกแทนได้ไหม
สุดจริงเลยพี่นี่
ไม่แก่แล้ว
พี่ใส่เต็มรถพี่เลย
ช่างมันรถยังไม่ได้ล้าง 3 เดือนล้างทีอ่ะ เปลืองน้ำ ค่าน้ำแพง เช็ดตีน ใช้ทิชชู่เช็ดตีนเสร็จแล้วก็เก็บไว้เช็ดใหม่ ประหยัด
<laughs> แล้วก็เอาไม้เช็ดหน้า
ไม่เอาไปตากให้แห้งแล้วเอามาเช็ดใหม่
<laughs> เอาไปเช็ดหน้า
ใช้ได้อีก
รองเท้าหนูอีกข้างแต่ว่ายังไม่กล้าใส่มันเปียกอยู่
ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวเปิดแอร์ ก็เปิดตรงเป่าตีนกัน เป่ายัง
Happy New Year 2067 2024 นะคะ เราจะกลับบ้านแล้วทีนี้
เฮ้ยมันถึง 2,000 นัดเหรอวะ
ถึง
อ้าวรัวใหญ่เลย
เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ พอดีตอนที่เขาถ่ายคลิป <laughs> ใช้โทรศัพท์กับไอ้นี้ไลฟ์สด ก็เลยเลือก ถ่ายคลิป
เอาเอา
ค่อยลงคลิป
เอา
ดูทีหลัง
เฮ้ย
อะไรพี่แปมตื่นเต้นเลย เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ไม่มีเลย นะ ประสานมีแต่โคมลอยเนาะ เต็มไปหมดเลย ไม่มันคือ แต่ละประเทศอะมันไม่เหมือนกันไงพี่ เวลา เขาอาจจะจุดช้าจุดเร็ว อันนี้มั่วนะ ส่งให้หนูด้วยนะ
อันแรกๆอาจจะสวยเพราะอันต่อมาควันมันเยอะอ่ะ
ส่งให้หนูยัง
ยัง
มานี่หนูส่งเอง
ไม่ได้แบตจะหมดต้องรอก่อน เอาแป๊บหนึ่งก่อน
ทีนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ดีใจนะ ปีนี้ที่พี่แปมไม่กินเหล้า เลือกที่มากับหนู พี่แปมเป็น สุดยอด
เบื่
พี่ที่
เบื่อเหล้าแล้ว
ก็ดี ขอให้เบื่อตลอดไปนะ จะได้กินอีก
มันไม่ได้นานเนี่ยมันเบื่อแค่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินอีก
เดี๋ยวแพนกล้องไปฝั่งนู้น Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ตลอดปี 2024 แล้วก็ตลอดไปนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว เราอยู่ที่หาดกำมะลากันนะคะ วันนี้ วัน ก็มี งาน ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกอำเภอเลยนะ ทั่วทุกที่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เซ็นทรัล หาดตอง หาด กะลน ในภูเก็ต วันนี้เราเลือกมาหาดกำมะลานะคะ มาดูพลุ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันที่ ตอน ช่วงเที่ยงคืนไม่ได้ นะคะ ว่า ถ่าย พลุแล้ว ค่อยจะลง ให้ดูนะคะ แต่เมื่อสภาพตอนที่ เราออกไปเลยนะ ตอนที่จะขึ้นเขาป่าตองอ่ะ
ตรงนี้นี่รถติด
เออ น่าจะรถติดมากอ่ะ
ขากลับไง
ไป ได้เวลาอันสมควรแล้วมั้ง
เน็ตช้ามากเลย ปิดเน็ตก่อน
ถ้าพี่แปมกลัวพี่แปมหลบหลังหนูก็ได้
เสร็จแล้ว กว่าจะพูดเสร็จแล้วล่ะ
อ้าว ก็พี่แปมกลัวพี่แปมหลบหลังหนูนี่ กลัวอะไร ขนาดเอาแมสมาไม่ได้ใส่แมสนี่ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
รถมันยาวรถมันยาวอะ
มาลุ้น รถกัน มาลุ้นรถกันว่ารถจะอยู่หรือเปล่า ปีใหม่ได้ซื้อรถใหม่
ปากไม่ดี
พี่แปมนั่นแหละ กลับบ้านกันแล้ว บรรยากาศหาดกำมะลา ภูเก็ตนะคะ
นั่นมันโรงแรม ตรงจุดที่คนเตียง
ฝั่งนี้เป็นลูกค้าโรงแรมไง
นั่นไง
ฝั่งเนี้ยหน้าหาดตรงเนี้ยที่เราเข้ามาไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นลูกค้าโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารไง
มันซื้อกองกันไว้เลย
ใช่ เนี่ยไปถึงตรงนู้นน่ะ ลูกค้าโรงแรมหมดเลย ไอ้ที่เราเข้ามาไม่ได้ ตรงนี้มันจัดก็น่าจะเหมือนกับซื้อบัตรนะพี่ <laughs> จังหวะนรกมากเลยครับ แล้วเราก็มาเจอกับรถติดอีกครั้ง เฮ้ย วันนี้ต้องขอบคุณพี่แปมนะคะ
กระจกบัง รำคาญเสียงข้างนอก
วันนี้ขอบคุณพี่แปมมากเลย
จ้ะ ตาอีช้ำ มองบุ
ขอบคุณพี่แปมที่วันนี้
อ่ะขโมยแก้วเขากลับบ้านน่ะ
เลือก หนู ไม่เลือกเพื่อน
น่ะสองใบเลยน่ะ ไม่ขี้เกียจเมา
เขาอาจจะซื้อแล้วก็ได้พี่
เหนื่อย
มองโลกในแง่ดีบ้างสิ
เขาขายทั้งแก้วอะ
ใช่ ไม่งั้นเขาก็เอามาจากโรงแรมเขา พี่อย่าไปว่าเขาเลย Happy Birthday เอาไม่ใช่ ผิดคิว วันนี้ เราจะกลับบ้านกันแล้ว Happy New Year
เพื่อนแฟนแซบเนาะตอนแรกก็จับเอวแฟนไปไปมามาโอบทั้งเพื่อนทั้งแฟน แล้วตูดเพื่อนแฟนมันแซบกว่าตูดแฟนอะดูสิ
พี่
เราก็งงคนไหนแฟนอ้อใส่เสื้อสีเดียวกันแฟนกัน
พี่อย่าไปเสือกเรื่องเขาเลย
ไม่ก็มันผ่านหน้ารถเราไง
โหย
เพื่อนแฟนก็คือ
นั่นเขาบอกให้หลิวตั้งแต่ขับไปก่อน
เพื่อนเรา เพื่อนแฟนก็คือแฟนเรา
เสือกจริงๆพี่ผมนี่
ไหวไหมไหวไหมลุง
พี่ตีไฟเลี้ยวหรือยัง
ยัง
เออพี่ตีไฟเลี้ยวเขาจะรู้เหรอพี่จะไปทางไหน
เขาบอกให้เราหยุดเราก็หยุดก่อน
นั่งไม่ถนัดอีกแล้ว หนูต้องทำยังไงอะ
ดึงดึง
แล้วเราก็จะกลับบ้านไปกับรถติดอีกแล้วจ้า ถึงบ้าน ตี
ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง
ถึงบ้าน
กลับไปถึงบ้านตี 3
<laughs> แล้วก็ไปแจ้งรถหายด้วย
ปากไม่ดี
<laughs> แบบนั้นแหละ
จะกลับก็ไม่ได้ด้วยเหี้ยรถติด
แล้วก็ไปแจ้งรถหายด้วย ที่เป็นเปิดเพลงหน่อยดิ ตอนนี้เราอยู่ที่กำมะลาแล้วนะคะ แต่เราจะกลับบ้านแล้ว
นี่จ้าเราเป็นรถยนต์คันแรก
อย่าไปนั้นเขานะให้เขาไปก่อน ขอบคุณนะ ตำรวจ
ไปขอบคุณมันทำไมมันกินเงินเราเยอะแล้ว
เอา เวลาเขาทำความดีเราก็ชมเชยดิ
เอาก็พูดตามเธอไงตอนที่ยังไม่ไลฟ์ <laughs>
ขอให้รถไม่ติดนะ ขอให้เรากลับบ้านเร็วๆ <laughs> ขณะนี้เกิดการงอแงแล้ว ง่วงนอน
เวลามาตั้งแต่โน่น5 โมงเย็น
<laughs>
เวลากลับอีกครึ่งชั่วโมงอีกลับอีร้องกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวไปลงคลิปให้ดูนะคะ พอดีตอนเที่ยงคืนเมื่อกี้ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ไลฟ์สด ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> จริงๆวันนี้ในจังหวัดภูเก็ตก็จัดงานกันหลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลภูเก็ต หาดป่าตอง ในเมืองภูเก็ตนะคะ มีดารานักร้องศิลปินมา แต่เราเลือกมาที่หาดกำมะลานะคะ เราชอบป่าตองน่าจะแน่นนะพี่
แน่นไปเหรอ มันแน่นทุกปีอยู่แล้ว
อย่างไรก็นี่
อย่าถ่ายบ่อยเปลือง เดี๋ยวจืด ขับรถขับรถ
พี่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์หนูนี่จับโทรศัพท์หนูไม่ได้เป็นคนขับ
ถ่ายตูดรถเนี่ย
บนเขาป่าตองอีกแล้วเราว่า หนูว่า
มันติดอยู่ที่เดียวแหละตรงนั้น
พี่แปมไฟแดง
มันผ่านมาครึ่งนึงแล้วมันถึงเป็นสีแดง จะไปจอดกลางทางก็ไม่ได้
สุด ผู้หญิงคนนี้
มันไม่ได้สุด
Happy New Year เธอมาคนเดียวเหรอ
นมโตด้วย
ทำไมเธอมาคนเดียวอ่ะ
โอ้ เหงาแล้วเนี่ย
ทะเลาะกับแฟนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีผัว
เขาอาจจะ เขามาเขาดาวคนเดียวก็ได้พี่
แต่ดูแล้วเขาไม่มีตังค์ซื้อเสื้อในอ่ะ ซื้อเสื้อในให้เขาใส่หน่อย
<laughs> มันเป็นแฟชั่นของเขา
เออ อันนี้ถ่ายสดหรือว่าถ่ายผู้หญิง
ไลฟ์สด
ซูมหน่อยสิซูม
ไม่
<laughs>
<laughs> พี่แบม ทำ <laughs>
อ้าว
sorry sorry
ไปทางไหนแล้ว
I'm so sorry แปม ตรงอย่างเดียวนะพี่แปม
เอารีบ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 จี้จี้
<laughs> แล้วมันจะรีบแซงไหนอี ตุ๊กตุ๊กเนี่ย
โอ้โอ้ย อันนี้ก็ผู้ชายโสด ต้องตะแคงฝั่งนี้พอดี
ไม่มีอะไรทำนะทีนี้ หาเรื่อง
อย่าเบรกนะหัวทิ่มเลยอะ นมทะลุกระจกเลย เบรกนี่นมเต็มหน้า ฝั่งนี้เลยเนี่ย กระเด็น
<laughs> ทำไมเธอมาคนเดียวอ่ะ แฟนเธอไปไหน
ไม่มีผัว
อุ้ยแปม
โอ้ย
อุ้ย สักกะลินลี่ออกเลยนะพี่แปมนะ
เหมือนเขารู้นะว่าเราถ่ายโทรศัพท์
เอ้าเราไลฟ์สดเราไม่เกี่ยวเราไม่ได้ถ่ายเขา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแซงสิ ให้เราตามตูดกันไปอย่าแซง เขาอายเขาเล่นโทรศัพท์มั่งแล้วน่ะ จริงๆไม่ต้องเปลืองค่ารถตุกๆนะย้ายมานั่งคันนี้ซะก็จบแล้ว ชอบจังถ่ายตูดรถอะเป็นไง
พี่งวดหน้านะ3732นั่นน่ะ30
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว จูบกันเรียบร้อยค่ะ เต็มเต็ม
รถตู้ ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์ชนรถตู้
รถแขกนะ
เหมือน รถตู้อีปาดหน้าเขาปะ
น่าจะใช่อะ
ต่อยกันเลย
อ้าย ปีใหม่แล้วพี่
เอามันแหกขาแล้วนะ
<laughs>
เอาไม่ได้แหกเหรอตกใจ สงสัยจะเมื่อย
พี่ว่าตุ๊กตุ๊กเอาเมียมาด้วยไหม
ฮะ
พี่ว่าตุ๊กตุ๊กเอาเมียมาด้วยไหม เหมือนมีคนนั่งข้างอ่ะ มีไหมหรือว่ามาคนเดียว
ไม่รู้ จะไปมองทะลุอะไรถึงฝั่งโน้นน่ะ สองตาก็นมเต็มตาแล้วเนี่ย
ไม่
ใช่
ไม่แค่หนูอยากรู้ไงว่ามันมีเหมือนมีคนนั่ง
เหมือนเบาะมั้ง
บอกเหรอ
เออ
แต่หนูสงสัยว่าทำไมเขามาคนเดียว แฟนเขาไปไหน
จอดปาดหน้าถามเขา ขับรถตามไงขึ้นโรงแรมไหนก็เข้าโรงแรมนั้นแหละ
ปล่อยเขาไปเถอะพี่
ปากบอกปล่อยเข้าไป มือนี่แบบเร็วๆพี่แบบขี่เร็วๆสิขี่เร็วๆ นี่จี้ตูดเขาจนเห็นเล็บขบแล้วเนี่ย ไม่ใช่อีมอเตอร์ไซค์นั้นก็ส่องตามเขากัน ไม่ใช่เลยหรอกจะแซงก็ไม่แซงแหมเออ
แซงได้ยังไงอ่ะ ก็พี่ดูสิ อยู่ ดู ดูพี่ อุ้ย
อุ้ย เขาคงไม่มีตังค์ซื้อเสื้อในจริง
มันเป็นแฟชั่น
เอาละ
อุ้ยพี่ดูดู
อุ้ยอย่าก้มเยอะ
อีนี่ก็ไม่แซง ทำไมมอเตอร์ไซค์มันไม่แซงวะ
นมมันค้ำคอ อืม
โอ้
ขยับเสื้อในแล้ว
อุ้ย ตายจังหวะนี้ จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที ที่ได้เจอ เธอ <chuckles> I like Korea. I like Korea. แขกไหมอะพี่
แขกดี
หน้าคมมากเลยนะ
เออ
แต่ทำไมเขามาคนเดียวอะพี่
ถามเลย เดี๋ยวทิมตูดให้จะได้ถาม
ใจเย็น
เออเออ
ไหนบอกหนูว่าได้ยินเสียงอะไรอย่าทักนี่คนแรกเลย พี่อะ
รักแรกรักแรก เข้ากับเพลงเลย
ไม่ได้ฟังเพลงนี้อุ้ยอุ้ย
โอ้ย อย่าขยับสิเสียว
อุ้ย
ไม่ง่วงเลยเมื่อกี้ นอน
ก็พี่แบบมีอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรทำจริงๆเลยนะ Happy New Year เธอ เธอได้ยินเราไหม Happy New Year พี่แบบใจเย็น ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
มันลงเขาพอดี
ขอให้เธอเที่ยวให้สนุกนะ
โอ้ย นั่นแหละสองดาวเลยทีนี้ <laughs> รอมานาน เออ
เรียบร้อย
ไปไม่ได้เลย
พี่แปม
ถ้าเขา นี่ไง เนี่ย อกหัก
บ๊ายบาย <coughs> ตอนนี้เราอยู่หาดป่าตองกันแล้ว
กะหลิม
หาดกะหลิม ทางกลับบ้านนะคะ
อ่ะเมื่อกี้ไม่ง่วง
<laughs> 5 ทุ่มนี่ไม่ง่วง6 ทุ่มนี่งอแงขึ้นมาทันที
ท่าทางคนจะดูเต็มเลยคลิปเมื่อกี้ แหมจี้ถี่เหลือเกิน
นู้นจะเป็นหาด
อ่ะรถพยาบาลเหรอ
ใช่
ใช่ไหม ต้องวิโบวิโบ
ไม่ใช่รถพยาบาล
นี่รถตุ๊กตุ๊กเฮียนี่ ขอโทษค่ะ